ตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็ค่อนข้างกระทบกระเทือนกับความเชื่อมั่นความศรัทธาที่มีต่อพรรคก้าวไกลพอสมควรเลยนะคะแต่ว่าเราก็ยืนยันว่าทุกครั้งที่เราเดินไปข้างหน้าเนี่ยเราก็พยายามที่จะยกบาร์ยกมาตรฐานให้มันสูงขึ้นในทุกๆวันเนาะ โดยเฉพาะในกรณีของการคุกคามทางเพศเนี่ยเราก็ บอกได้เลยว่าสิ่งที่เรากระทำอยู่เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ โทษมันจะไม่ได้รุนแรงเมื่อเป็นกฎหมายในประเทศไทยด้วยซ้ำนะคะแต่ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยก็คือ เกินไปกว่ากฎหมายในประเทศไทยจะตัดสินแล้วอ่ะอันนี้คือเราพยายามยกบาร์ยกมาตรฐานเนาะดังนั้นเนี่ยมันก็เป็นความท้าทายซึ่งมันก็อาจจะ กฎเกณฑ์อะไรต่างๆเนี่ยมันอาจจะมาตามหลังเนาะแบบว่า ไอ้ตัวข้อบังคับอะไรเงี้ยมันก็ค่อยๆค่อยๆปรับมาเรื่อยๆมีการเติมเรื่องของการคุกคามทางเพศเข้ามาในข้อบังคับพรรคนะคะการตัดสินทุกๆครั้งมันเหมือนเป็นการเซตมาตรฐานว่าโทษแบบไหน การกระทำแบบไหนควรได้รับโทษแบบไหนอยู่ดีอย่างเงี้ยถูกไหมคะ ดังนั้นเนี่ยเราคิดว่าเนี่ยแหละมันจะเป็นการค่อยๆวิวัฒนาการไปเรื่อยๆแล้วก็จะสร้างมาตรฐานที่ดีให้มันเกิดขึ้นในภายในพรรคก้าวไกลเองก็ต้องยอมรับว่าพฤติกรรมการคุกคามทางเพศเนี่ย มันไม่สามารถตรวจสอบได้ ก่อนมาเป็นสส มันไม่มีทางที่เราจะไปแบบว่าอ๋อคุณสมัครมาเป็นสสใช่ไหมคะช่วยทิ้ง username กับ password เข้า Facebook Line ID และ Twitter ด้วยค่ะเดี๋ยวเราจะขอเช็คใน inbox แล้วก็ DM ของทุกคนนะคะว่าเคยไป มีการคุกคามทางเพศทางวาจาหรือเปล่าเนาะอันนั้นก็คือทางที่มันมีหลักฐานชัดเจนด้วยนะบางอย่างมันก็ไม่ได้มีหลักฐานชัดเจนด้วยซ้ำดังนั้นเนี่ยการที่วันนี้เรามีมติ ต่อสสสองท่านที่มีการมีพฤติกรรมคุกคามทางเพศว่ามีความผิดจริงแล้วก็ผิดวินัยร้ายแรงจริงแล้วก็มีโทษที่ตามมาที่เราทำให้เห็นเป็นตัวอย่างนี่แหละจะเป็นการป้องกันที่ดีที่สุด จะได้เกิดการเรียนรู้เกิดการตั้งคำถามภายในพรรคณวันนี้ถ้ายังไม่มีใครถ้ายังมีใครยังไม่เข้าใจอีกว่าอะไรคือการคุกคามทางเพศเนี่ย รับรองว่ากรณีของสสสองท่านเนี่ยจะเป็นตัวอย่างที่ดีเลยว่าอะไรบ้างที่มันคือการคุกคามทางเพศแล้ว การเรียนรู้ที่มันเกิดขึ้นการถกเถียงพูดคุยกันนะคะการลงโทษที่ทำให้เห็นว่าเราเอาจริงนี่แหละจะเป็นการป้องกันแต่ว่าถามว่า ย้อนกลับไปในอดีตจะไปแก้สิ่งที่มันเขาเคยทำก่อนที่เราจะเกิดกระบวนการเรียนรู้นี้ได้หรือไม่ก็คงไม่ได้เราก็คงจะปฏิเสธไม่ได้ว่ามันอาจจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกหรือเปล่าแต่เราเชื่อว่า ประชาชนผู้สนับสนุนน่าจะเห็นแล้วว่า พรรคนี้มันตั้งใจจริงๆที่มันจะยก ระดับมาตรฐานจริยธรรมนักการเมืองจริงๆก็กล้าเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้จริงๆแล้วใครที่อยากที่จะเข้ามา มาเป็นส่วนหนึ่งของพรรคมาเป็นสมาชิกมาเป็นผู้สมัครมาเป็นสสของพรรคคุณต้องเจอกับมาตรฐานแบบเดียวกันแบบนี้อันนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นกระบวนการเรียนรู้ทั้งภายในพรรคแล้วก็นอกพรรคด้วยว่าพรรคก้าวไกล เอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้มากแค่ไหนค่ะ
ครับ ขอบคุณ มากเลยนะครับ เชื่อว่าเป็นพวกเราทุกคนเห็นประจักษ์อยู่แล้ว ในสื่อในยุคปัจจุบันนะครับว่า ทางพรรคก้าวไกลเองณวันนี้ทางคุณไหมก็ยืนยันนะครับว่ามีการจัดการขั้นเด็ดขาดนะครับ ถึงแม้ว่ามีการพูดคุยกันเมื่อวันสอง